วิธีการเอารูปมาใส่ในแป้นพิมพ์แบบนี้ หรือต้องการให้เปลี่ยนสีแป้นพิมพ์แบบนี้ มีวิธีการทำยังไงสำหรับใครที่ยังไม่รู้วิธีการนี้ตามมาค่ะ อันดับแรกมาที่หน้าจอโฮมโทรศัพท์ที่ใช้ทำการสาธิต Android Vivo จะทำการยกตัวอย่างไปที่ Google นะคะ แตะไปที่ช่องค้นหาค่ะ แล้วแตะไปที่ไอคอนที่เป็นรูปสีตรงนี้นะคะ ที่มีจุด4จุดตรงนี้แตะเข้าไปค่ะ เข้ามายังหน้านี้นะคะ ให้เราแตะไปที่ทีมของฉันนะคะ แตะเข้าไปค่ะ จากนั้นนะคะให้เราทำการเลือกรูปภาพที่เราต้องการที่จะใส่แป้นพิมพ์นะคะ แตะเข้าไปค่ะ จากนั้นนะคะเราสามารถปรับขนาดได้ตามที่เราต้องการแบบนี้เลยนะคะ ได้ขนาดเรียบร้อยแล้วนะคะ แตะถัดไปค่ะ จากนั้นนะคะปรับความสว่างตรงนี้สามารถเลื่อนนะคะ ลดเพิ่มได้ตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะ แตะไปที่คำว่าเสร็จสิ้นค่ะ แตะไปที่คำว่าใช้ได้เลยนะคะ เพียงแค่นี้นะคะ ในแป้นพิมพ์ของเราก็จะมีรูปสวยๆแล้วนะคะ ต้องการที่จะเปลี่ยนเป็นสีก็แตะไปที่ไอคอนที่เป็นรูปจานที่มีจุด4จุดตรงนี้นะคะ เมื่อเข้ามายังหน้านี้แล้วนะคะ สไลด์หน้าจอขึ้นไปนะคะ นี้นะคะเราสามารถเลือกสีได้ตามที่เราต้องการเลยนะคะ ในตัวอย่างจะเลือกไปสีนี้นะคะ แตะไปที่คำว่าใช้ค่ะ เพียงแค่นี้นะคะ แป้นพิมพ์ของเราก็จะมีสีเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเราต้องการเปลี่ยนอีกนะคะ แตะเข้าไปได้เลยค่ะ ต้องการเปลี่ยนเป็นภาพทิวทัศน์นะคะ แตะเข้าไปค่ะ แตะใช้ค่ะ เพียงแค่นี้ก็จะมีแป้นพิมพ์สวยๆไว้ใช้งานแล้วนะคะ วิธีการนี้นะคะทำง่ายๆสำหรับใครที่ยังไม่รู้ลองทำดูค่ะ เห็นว่าคลิปดีมีประโยชน์อย่าลืมแชร์แบ่งปันเป็นกำลังใจผู้จัดด้วยนะคะ